สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ คุณได้เด็กถือดาบ ส่วนเขาได้ Lover นะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะมีการ separate กันไปนะคะ หรือไม่ก็เป็นการทะเลาะกันนะคะ อาจจะไม่ถึงกับแยกกันอยู่ แต่อย่างน้อยเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันนะคะ ความห่างเหินเกิดขึ้นแล้ว แต่วันนี้มองว่าจะมีการตัดสินใจที่จะให้โอกาสกันใหม่นะคะไพ่ Lover ก็หมายถึงทางเลือก แล้วก็เมื่อมันขึ้นมาแบบตั้งตรงไม่มองว่าเป็นทางเลือกที่จะเก็บความสัมพันธ์เอาไว้ที่จะไปต่อนะ ตัวคุณได้เด็กถือดาบนะคะ ก็หมายถึงคนที่คิดบวกนะคะ คนที่พร้อมที่จะเสี่ยงนะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ พลังงาน Recovery นะคะ ก็เข้ามาบอกว่าคุณสองคนเนี่ยยังสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ ที่มันตึงๆนะคะ ในช่วงนี้ได้ แล้วก็กลับมาสร้างความรักกันใหม่ให้โอกาสกันใหม่ได้นะคะ